โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม uke uke กับพี่ขวัญ เค เอ็น เค ซูซี่ซูซี่ซูซี่
ซูซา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 พี่ขวัญค่ะ
เออนะ <laughs> แล้วโอเควันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Lucky Block ปะทะบอสซึ่งทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมข้างหลังคือใคร
ข้างหลังไหน ไหนใครใครอยู่ไหน
พวกเราเนี่ยโอ้ยรอบล้อมรอบตัวเราขนาดนี้นะกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั่นเองซึ่งคนที่เราจะสู้ในวันนี้ก็คือ
อ๋อ
ลูฟี่เกียร์สี่นั่นเองนะ
คือใครครับ โอ้ ลูฟี่ใครอะ
นะครับผมซึ่งเออเออ พระเอกไงพระเอก
<laughs> อ๋อ โอเค
นะครับซึ่งเราก็แบบเอาแบบพวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยมาอยู่บนเรือเราด้วยนะครับนี่ก็จะมี
อื
อุซป
ม
โซโรซันจินามิชอปเปอร์โรบินแฟรงกี้ตอนนี้มีจินเบย์แล้วก็ตอนนี้มีบรูคอยู่ในนี้นะครับผมอ่า
<laughs>
คือแบบเราก็พยายามทำได้เท่านี้แหละนะ
สวัสดี
<laughs> ซึ่งวันนี้นะเราจะมาเปิด Lucky Block Astral กันนะครับ ซึ่งอ๋อบอกลืมบอกไปว่าถ้าน้องๆดูคลิปนี้แล้วอยากให้พี่สู้กับตัวไหนในวันพีซหรือตัวละครจากเรื่องอื่นๆก็บอกมาได้นะครับผม
อู้
หรือว่าจะเป็นตัวโกงใน้เรื่องวันพีซก็ได้นะ
ได้แล ว
เออได้หมดเลยนะครับผม โอเคมาลุยเลยดีกว่า
ไปดีครับผม
ลาก่อนนะเรือ Going Merry
บอกเลยไม่กลัวหรอก <laughs> ไปแล้วนะเรือ
จริงๆอ่ะพี่ขวัญสร้างผิดนะครับผมชุดแบบนี้มันควรจะเป็นเรือ Thousand Sunny นะครับ แต่อันนี้มันเป็นแบบ
ไม่รู้เขาสร้างมั่ว
เรือภาคแรกกับตัวละครภาคสองเอ้ยภาคหลัง
<laughs> อ๋อ โอเค เปิดแล้วเขาต้องได้ของดี
โอ้ย
เอ้า
หัวเธอได้ของดี
เขาได้หัวตัวเองมาละอู้
เฮ้ยเรา เอายาไปเป่าเอ้ยไปปาใส่ลูฟี่ได้ปะ
อู้ ได้ ได้หรือเปล่า ได้ดิ อุ้ยเขาได้ดาบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เธอนะมันมันทีเดียวตายหรือเปล่า
ไอ
นับแรกแข่งกันเปล่า
เขาได้ดาบแบบตีได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่า damage หนึ่งแสนอ่ะ โอ้โห
เออลูฟี่จะตายเลยหรือเปล่าน่ะ
เออ น่าจะตายงั้นเขาก็ต้องใช้ดาบธรรมดาตีก่อน
เธอเซ็ตเลือดไปเท่าไหร่อ่ะ
เขาเซตไว้หนึ่งล้านอ่ะนะ แต่ก็
เอาไม่ตายดิ
ไม่รู้อ่ะ ถ้าของเราโหดเกินก็นั่นแหละ ของเราโหดเกินก็จัดการเขาได้แป๊บเดียวนะ
อุ้ยไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่โหดหรอกเพราะว่าเราเพิ่งได้ดาบหกดาบเอง
อุ้ย <laughs> เอ้ย โอ้ยแต่ดาวนี้มันเกรียนนะเนี่ย
test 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 เป็นไงบ้างดาวนี้
ว้าย
ว้าย
อันนี้ไม่ได้นัดแต่มายังไงล่ะครับ
ว้ายไปนะไปนะไปนะ
ลืมปิดขอโทษอ่ะปิดแล้ว ทำไม <laughs> โอเคไม่ตายอ่ะ
โอ้เฮ้ย เก่ง
โหดเกิน
แต่รู้เธอจะถามเสร็จเราไม่พิมพ์ละ <laughs>
ไม่เขาจะพิมพ์ฝนตกเอ๊ะ
ฝนบ้าอะไรมันมืดโอ้ย
มันฝนตกหรือฝนไม่ตก
โอ้โหเจ๊เขาไม่ดูแบบพระอาทิตย์เลยอ่ะจบแล้ว
<laughs>
จบแล้ว
อย่าแกล้งเขา
ใครเกงเธอเกงตัวเองนะฮะล่ะ
เธอแกล้งเขาเธอว่าเขาตอนนี้ก็เขาเห็นมันมืดมืดก็คิดว่าฝนตกด้วย
อุ้ย
เฮ้ย ว้าย อู้บอส อู้บอส อู้บอส
อู
เอ้
้
ยเจ็บจุงเบ
แกล้งพี่ขวัญได้หมดแล้วก็ไม่เหลือยาไว้ปาใส่
ย
ลูฟี่
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ แล้วเราจะสู้กับลูฟี่ได้ไหมฮะ
ได้ดิ <laughs>
อืม โอ้ยเจ็บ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 
อุ้ยอุ้ยแมวผมก็ลอง
อ้า
เฮ้ย
ทำไมผมตายอยู่คนเดียวเนี่ย
อุ้ยได้ธนูมา
ทำไมโอเคไม่ตายอ่ะ
อุ้ยได้ธนูมา
ขอ spawn point ตรงนี้ก่อน ธนูอะไร โอ้ยเขายังไม่ทันได้ spawn point เลย อืม อืม
โอ้ย
อืม นี่แน่
อะไรอะไรหาเรื่องผมเหรอหาเรื่องเหรอ
อะไร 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 คุณอะอะไร
เออ
ผมมีชุดเกราะแล้วนะ คุณอะมีหรือยัง อุ้ย
ไม่มีแต่ผมมีเพชรอะนะเพชรน้ำทองแข่งกันปะล่ะครับ
โอ้โห ไม่ได้นับไหมล่ะครับ คุณครับ
คุณนะปิดดิครับคุณน่ะทียังไม่ปิด
ปิดทำไมอะ <laughs>
โอ้ย
เอาไว้แกล้ง โอเค โอเคอ่ะ เอาปิดฝนให้หน่อย
แกล้งบ้าแกล้งโบเลยโอ้
อุ้ย อุ้ย fairy สวัสดีค่ะ คุณพูด fairy
นี่แน่โอ้
โอ้ ได้เพชร
โอเครวยอีกแล้วอ่ะที่พี่ขวัญไม่ยอมนับเพชรนับทองเพราะว่าเขากลัวแพง
โอเครวยรวย เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ได้ มันไม่ใช่โปรเจกต์นะไม่เล่า อันนี้มันโปรเจกต์สู้บอส เราต้องร่วมมือกัน แล้วก็กำจัดบอสให้ได้โถเอ้
ใครอยากร่วมมือกับเธอไม่ทราบ
ย โอเค bye bye จบโปรเจกต์กันทุกคน เราจะไม่ทำโปรเจกต์นี้ต่อแล้ว <laughs> เพราะโอเคไม่อยากจะร่วมมือกับเรา
<laughs> นี่อะไรอ่ะ อะ
อู้ โอเคโดนขายไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
จัดการ
เอิ่ม
<laughs>
อะไรอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
สวัสดีจ้า โอเค ไปเกิดในนั่นไง เป็นของสุ่ม เป็นกล่องสุ่ม
อันนี้อะไร
ไอ้รูทนั้นเปิดกล่องได้นะ
ของกากากกันเถอะ
อุ๊ยกล่องหนึ่งร้อย
วิธนูอีกแล้ว
เดี๋ยวกล่องหนึ่งร้อยได้อะไรเนี่ยกล่องหนึ่งร้อยได้อะไรเนี่ยทุกคน
อุ้ยสิงไปของกาก วู้
เราขออนุญาตเก็บไม้ไว้สักหน่อยนะคะ ทุกคนเผื่อได้ครับ
เนี่ยหมดเวลาแล้ว
ของ
time up
เออ
เอ้า
อุ้ย
เอ้า
อุ้ย
เฮ้ย
สวยแล้ว เขาได้ไอ้นี่ treasure mask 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 เราต้องหากล่อง
ไม่ใช่ ว่าพอเขาเหรอ
นี่ไง นี่ไง Ultra Very อุ้ย เราต้องหาทางออกหรือเปล่า
ไม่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 มันให้เราหาของ มันแบบเหมือน
อุ้ย นี่เราได้ lucky block เพิ่มใช่
หาสมบัติอ่ะ อู้
ใช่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 
เพชรอ้าเก็บไม่ทัน
อู้ เวลาหมด
แล้วเขาก็กลับมาส่งเราที่เดิมเฮ้ยได้รองเท้ามาอ้า
เขาได้กล่องบวกมา
รอด
ไหนดูซิกล่องบวก โอ้ ได้ Ender Pearl
เออ
เออ
เฮ้ยได้ดาบ
ดาบอะไรอะ
ดาบ unlucky damage
damage เท่าไหร่ เท่าไหร่
หก
<laughs> หก
ใช่
หกเลยอะทีเนี้ย
หกล้มเลย
หกขล้มเลย
ฮ่าฮ่าขันกลายเป็นไรเดอร์แมนดูดิ
เฮ้ยอันนี้สามารถเอา enchant ใส่ดาบได้ทุกคนนาจะดีอยู่นะเนี่ย
ไรเด่อร์แมนไรเดอร์แมนไรเดอร์แม
น่าจะดีอยู่นะเนี่ยอันนี้
น ไรเดอร์แมนไรเดอร์แมนไรเดอร์แมน
โอเคเป็นไรเดอร์แมนเหรอ
เฮ้ยอุ้ยเรามีดาวไว้แบบ จัดการเขาแบบเยอะมากค่ะ
ดาวปลานะอย่าใช้มั่วนะ แต่ไปใช้ดาวระเบิดอย่างเงี้ย
เออ ปลาใส่เธอไงเฮ้ยเธอเดี๋ยวนี้แลกไอ้นี่ได้ได้ชุดได้
เฮ้ยปลาใส่เขาได้ไง
เอาทองมาได้ชุดได้
ได้ได้ได้แป๊บนึงเขา enchant ดาบก่อนอุ๊ยมันต้องใช้เลเวลยี่สิบอะโอเคมีเลเวลเท่าไหร่โอเคมีเลเวลเท่าไหร่
เขาขาดอะไรอ่ะ เขาขาดเสื้อ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเองเหรอโอ้ต้องยี่สิบเอ็ดเวลอะ
เออ เบบี้โอเค อุ้ย
ขอไปก่อนละกัน
อุ้ยเธอตรงนี้มีกล่อง lucky block ธรรมดาซึ่งมันน่าจะกากไม่เอาแล้วกันเนาะ
<laughs>
โอ้ เดี๋ยวถ้าเราฆ่าตัวนี้จะได้ดาบไหมอ่ะ
ไม่รู้สิเธอจะลองฆ่ามันเหรอ
ใช่เธอช่วยหน่อยดิ
โห เขามีดาบตีทีเดียวอะดิ
อุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ มันไม่สนใจเขาอะ สิบเปอร์เซ็นต์
โหดเกินไม่ใช้แล้วเหรอเพชรอะ ขอละกัน
โอ้อันนี้กันเยอะกว่าแฮะ แต่ว่ามีบวก attack กับ speed อ๋ออันนี้ดีกว่าดิ อาเคนเผื่ออยากได้ แบ่งปัน
ไรเหรอ
กางเกง
ไหนเธอมาโยนให้เขาที่ไหนอ๋อวางไว้ตรงนี้เหรอ
ตูตูดูตูตูดูเลยสี่กล่องว้าว iron golem
เฮลี่เปิดจุง
นี่กางเกงอะไร ว้า
อันนี้เขาไม่เปิดแล้วกลายเป็นกล่องโชคร้าย
อุ้ย เราได้อาวุธที่เป็นสิบ
อันนี้กล่องโชคดีปะเนี่ย
attack damage มาแล้วอะ
เฮ้ย
มันคือ
นี่อะไรอ่ะ
Star Miner
ว้าย
นี่ไงเธอขึ้นไปบนข้างบนน่ะเห็นไหมมีของ
อ๋อ ตกใจหมดอ๋อ ฮัจจะ
กดดิกดได้ป่ะ
กระโดดยังไงเนี่ยโอ้ วู้ฮู้ขึ้นมายันข้างบนสวัสดีค่ะ
อุ้ยได้ชุดอันนี้ชุดนี้น่าจะกากเฮ้ยเขาหมดแล้ว
อ่ามียาปลา มียาปลา Random Effect โอเคหมดแล้วเหรอไวเกิน
เขาหมดทุกอย่างแล้ว
ตายเฉยโอเคทำเช้าให้หน่อย
มันนี้มันฝนตก
อ่านั่นแหละ อ้าว อ้าโอ้ โอเค
หายแล้วหายแล้ว
อ่ะ กระต่ายเออ ผมโดนกระต่ายกัดตาย <laughs> น่าสงสารจริงๆ เปิดครบแล้วครับเปิดครบแล้วครับอุ้ยเสื้อใครอย่ามาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
อู้ เราพร้อมสู้กับฮะเสื้อเหรอ
มีเสื้อเนี่ยเสื้อใครก็ไม่รู้
เฮ้ยเสื้อฉัน เสื้อเราเสื้อเราเสื้อเรา
อ่ะแล้วเธอไปทิ้งทำไมตรงนั้น
เราทิ้งผิดเนี่ยในตัวเราเสื้อหาย
มันทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว
ใช่เสื้อ
อะโถ
ตัวเราเสื้อหาย
ของดีจริงๆเลย Throwing Star ขอลองหน่อยนะว่ามันเป็น star แบบไหน
ของดีทั้งนั้น
เอ้ยแค่สตาร์แบบเพี้ยวฟ้าวโอเคไม่เท่าไหร่
พร้อมยัง เราจะได้มาปายาต่อหน้าลูฟี่
อืมพร้อมนะสิ
เราจะปายาดีก่อนนะครับ เอ้ยอ้าว
โอ้ย
ไม่ใช่เหรอ เอ้ยมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
โหเป็นช้า
มันต้องอย่างนี้
ดาวมันกินไม่ได้ดาวมันใช้ปลา
มันมีดาวกินได้อย่ามั่วดิ
เอ้ามีดาวกินได้ด้วยเหรอว้าว เขาเขาพร้อมแล้ว
พอแล้วเหมือนกันมา
เฮ้ยเราเข้าไปปุ๊บลูฟี่เขาจะจัดการเราเลยนะ
ไปเลยเคนสู้เขา
เข้ามาแล้
โอ้เลือด
วคุณลูฟี่ คุณลูฟี่อย่าทำร้ายหนู
นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยมันจะโดนเขามันโดนเขาโอเคเขาเนี่ยจะตายเองโอ้ยแล้วเขามองไม่เห็นเลย
นี่แน่ เอ๊ ไม่สนใจโอเคปาใส่ทุกคน
ทำไมเธอปามั่วขนาดเนี้ย
โอเคใส่ทุกคนใส่นัวใส่นัว เออ
โอ้ย
เออ
โอ้โห
รู้สึกว่าไม่ลดเลยนะฮะ
ผมให้โอเคเขาสู้คนเดียวแล้วกันนะครับเมื่อกี้เขาได้ปายาใส่ผมมั่วหมดเลยเสีย lucky potion ไปเลยอ่ะ
เลือดเขารี เลือดเขารีเร็วมากเคน
ก็ต้องช่วยกันตีโอ้โห
เอาเขาลอยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาลอยอ่ะโอเคยิงธนูลอยเหรอ
ไปไหน ลูฟี่กลับมาก่อน
ลูฟี่บอกไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่
ลูฟี่ลูฟี
เธอ่ ใช้ยามั่วหมดแล้วลอยไปแล้วอ่ะ
ลูฟี่กลับมาก่อนลูฟี่
<chuckles>
ลูฟี
เราจะขึ้นไปสู้ยังไง
่ ลูฟี่กลับมาก่อน ไปนะเดี๋ยวก็คงหล่นลงมาอีกแหละ ยัง
ไม่น่าจะร่วงลงมาแล้วดูจากทรงอ่ะ
ลูฟี่น่าจะไปเที่ยวนอกโลกลูฟี่
เธอ ขึ้นไปสูงมากเลยนะ
<laughs>
เขาไม่ยอมลงมาหรอก
โอเคลูฟี่กลับมาแล้วทุกคนเราพร้อมไฟลูฟี่แล้วเคนนำเลย
ให้เขานำเหรอว้าย สวัสดีค่ะนี่แน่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 อุ้ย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 
เอเกตบวกเอเกตบวกโอเคยิงอยู่ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย
อ้าว
ขอขอหนีก่อนไม่ไหวโอ้โหเกือบตายทุกคนแล้วพี่ขวัญแบบใช้ยาไปหมดแล้วด้วยประเด็นน่ะไม่มียาอะไรรีเลือดแล้ว
<laughs>
จะตายแล้วโอ้โหขี้โกงอ่ะ
ไอ้
ขี้โกงเกินขี้โกงเกินดูดิ
ไอ้ ไอ้เลยไอ
ขี้โก้งจัดๆเลย
แน่เหรอลูฟี่แน่นะเหรอ หายไปเยอะเชียวเหรอ
<laughs> เอ้ยเอ้ยอ้า
เอ้ย ไอ้ไอ้อ้า
ผมตาย นี่เราแพ้ลูฟี่เหรอเราสู้ลูฟี่ไม่ได้อะ
เราต้องสู้ลูฟี่
อะไรกันครับเนี่ยเราสู้ลูฟี่ไม่ได
เราต้องสู้จนกว่าเราจะชนะเธอยอมแพ้ได้ยังไง
้ เราสู้ไม่ได้แล้ว
อ้าลูฟี่รีเลือดลูฟี่ ลูฟี่รีเลือดแล้ว
ลูฟี่โหดแล้วเราสู้เขาโอ้ รีหมดแล้วเหรอ อ้า
นี่แต่มันได้
ไม่นะ ลูฟี่โหดเกินไป เราไม่สามารถกำจัดลูฟี่ได้
ไอ้ไอ้ลูฟี่ไอ้บักลูฟี่ไอ้บักลูฟี่ไอ้บักลูฟี่นี่แหละนี่แน่นี่แน่นี่แน่มาดิ
<laughs> ป้าบ
เออ
ป้าบป้าบ
เออ
นี่แน่นี่แน่
เลือกเขาดีแล้ว
นี่แน่ ใช่ เราสู้เขาไม่ได้แล้ว
อย่า
โอเค
อย่าสู้เลย
โอ๊ ย
อย่าหาสู้เลย
เราสู้ลูฟี่ไม่ได้
อย่าหาสู้ลูฟี่เล
โอ๊
ย
ย ไม่นะ วันนี้เราแพ้ลูฟี่ ลูฟี่โหดเกินไปอ่ะ
ใช่ โอเค
เป็นเพราะเธอแหละ เขาเสีย lucky potion ขวดแรกเพราะเธอปายาใส่เขาอะ เพราะเธอบอกช่างมันช่างมันแล้วเขาก็ตาบอดแล้วเขาก็มองไม่เห็นอะไรอะ เขาเสียยาหนึ่งขวดไปฟรีๆเพราะเธออะ
เฮ้ยทำไมยืนยืนอันนี้มันพุ่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเธอลองยืนดิ
น่าจะเป็นบล็อกของมันนะมั้ง
อ๋อไม่เป็น quicksand เป็น quicksand
ใช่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 
จุ๊กจุ๊ก จุ๊กจุ๊ก
เฮ้ยทุกคนเราแพ้ลูฟี่สุดโหด
จริงเราแพ้ลูฟี่
เฮ้ย นั่นสินะ
โหดมากเลยอ่ะ โหดยอมเลยอ่ะยอมแพ้เลยอ่ะโหดจริง
<laughs> ยอมแพ้ยอมแพ้ของน่าจะไม่ค่อยโหดด้วยแหละลักกี้บล็อกเนี้ยมันก็เลยแบบ
จริง
นั่นแหละทุกคนก็เลยกำจัดลูฟี่ไม่ได้
ฟ
ไม่เป็นูไร
ฟู
เฮ้ยเฮู้
ฟ
ย
โอเคครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เราต้องมีแมตช์ล้างแค้นลูฟี่แน่แต่ว่าไว้ก่อนแล้วกันเราอาจจะเอาตัวอื่นมาสู้ก่อนถ้าอยากให้ตัวไหนมาก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบา
ครับผมบ๊ายบาย
ย